สวัสดีครับ มาอีกแล้วทนงค์ channel พบปะพี่น้องตอนเช้าวันที่ 28 หรือ 29 พี่น้อง <laughs> ครับ 29 เนาะ 9 กันยา มื้ออื่นมื้อฮื้อก็เป็นตุลาแล้ว เอามื้อนี้ได้รายงานเมนู ลาบเหนียวปลาตองพี่น้อง หิมะ หิมะ เพิ่งเฮ็ดแล้วเนี่ย เข้ามานี่เวลาเท่าไหร่นะนี่ 2 โมง บ่ถึง 2 โมงยังอยู่ 5-6 นาทีพี่น้อง อันนี้ผัก มากหน้าหลายตา มื้อนี้สายเดียว แม่บ้านก็บ่ทันได้เข้า หลานก็บ่ทันได้อยาก เอากินไปก่อนพี่น้อง มา ทนงค์ channel คำเข้าหักเลยมื้อนี้ คำเข้าหักโคก หักเคิ่งเลย โอ้ บ่ได้เอาตายบ่เน่าเนาะ นั่นตั้งอยู่หั่นแหม โอ้ย ฮ้อน พี่น้องฮ้อนบ่ เขาข่าวว่าฝนสิเข้ามาอีก ผมก็อยากให้มันหนาว น้ำต้มมีพร้อมพี่น้อง แซ่บหลาย พี่น้องเอ้ย <laughs> อ่ะ พี่น้องทั้งใกล้ทั้งไกลมากินนำกันบาด มีผักกะแยง มีบักตูม หลายพี่น้อง ผักเขาหน่อยหนึ่ง ตัวโจโก้เลยผักมื้อนี้ คำเข้าหักแน่นอน พัดลมไว้ทางหลังพี่น้อง มันอาจจะดังปึ๊ดปึ๊ดปัดปัด มื้อนี้ฮ้อน เอ้า เอ้าแต่เช้า กะแยงพี่น้อง หอม หมดละ เอาน้ำปลาแม่พ่อนี่อยู่ใกล้ๆนะ โอ้ เหนียว คำเขาหักเคิ่งเลยพี่น้องเอ้ย โดนเป็นปีแล้วนี่ ใกล้ๆ นี่ นี่ โอ้ ผักชีซอสปดพี่น้อง ชีลาวเขาเอิ้น แจ่วบ่อยากดีปานใดพี่น้อง ต่อใส่ลูกหิน ลูกหินบ่ตรงกัน <laughs> โอ้ย แซ่บแฮง บ่ได้กินโดนแล้วเนาะพี่น้อง พอดีเขาเจ้ามาขาย สงสัยสิเป็นเนื้อปลากาย เขาเจ้าขูด ขูดเอาแต่เนื้อแล้วก็มาขายพี่น้อง ขายเป็นถุง ถุงละ 50 บาท เข้าท่า โอ้ ผิดมันบ่กินเหล้าเนาะพี่น้อง คันกินเหล้านี่ โอ้ย ออกฮ้อนท้องวาบ ลั่นโกกกากเลยนะ ข้าวตะกี้แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ว่าสิเป็นก้อยปลาซิว ลาบเหนียว ว่าเพิ่นลาบเหนียวลาบได้เบิดเด้พี่น้อง ปลากระสูบ ปลาสูด แฮงเป็นซากากซากดีพี่น้อง ว่าสิเป็น บ่เป็น ปลาตองกับปลาขาวปลาตองเฮ็ดได้เบิด ลาบเหนียว เอ้า ลาพี่ลาน้อง ตามไลค์แชร์พี่น้อง โอ้ย แสนโจโก้พี่น้องเอ้ย กินบ่เบิดพี่น้องเอ้ย ผักกะคัก เอา แซ่บหลายพี่น้อง พบปะพี่น้อง ส่ำนี่แหละพี่น้อง คันได้บักจักกงลงไปนะเว้ย หูลั่นแจ๊ะๆ พุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย อ่ะ ลาพี่ลาน้องติดตามไลค์แชร์พี่น้องเอ้ย อยู่กับพี่กับน้องคือเก่า สวัสดีครับ ข้ากินบ่หยังบ่ได้ มันแซ่บแฮงพี่น้อง